รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ บริษัทด็อกเตอร์วาไรตี้จำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นนะครับเรามาพบกันเป็นประจำพร้อมกับเนื้อหาสาระที่น่าสนใจนะครับวันนี้มีให้ติดตามกันอย่างเต็มอิ่มทั้งการลงทุนในหุ้นการลงทุนในตราสารอนุพันธ์นะครับพูดถึงเรื่องของหุ้นกันก่อนครับในช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยอาจจะมีความผันผวนอยู่บ้างนะครับทำให้หลายคนมองหาช่องทางในการลงทุนยังต่างประเทศและถ้าพูดถึงต่างประเทศเนี่ยนะครับหลายคนก็จะนึกถึงประเทศจีนเพราะว่าในช่วงสักประมาณ1ปีเนี่ยถือว่าเป็นปีที่สดใสมากๆของตลาดหุ้นจีนนะครับดัชนีของเขาปรับตัวขึ้นมาอย่างโดดเด่นใครที่ไปลงทุนก็ได้รับผลตอบแทนที่น่าสนใจมากๆนะครับตลาดหุ้นจีนยังคงดีอยู่หรือไม่ยังเป็นโอกาสในการเข้าไปลงทุนหรือไม่ลองไปติดตามดูกันก่อนครับ
นาทีนี้ใครๆก็พูดถึงการลงทุนในตลาดหุ้นจีนที่หลายกองทุนให้ผลตอบแทนดีอย่างน่าตกใจแถมเพิ่มความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆทั้งจากมูลค่าหุ้นจีนที่ยังถูกหากเปรียบเทียบกับการลงทุนในตลาดอื่นๆขณะที่รายได้ของบริษัทจีนนั้นมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีแถมยังได้แพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการผ่อนคลายนโยบายการเงินของธนาคารกลางในหลายๆประเทศช่วยอีกทางซึ่งก็มีคำถามว่าและถ้าสนใจลงทุนในตลาดหุ้นจีนต้องทำอย่างไรแบบไหนที่น่าสนใจเราถือเป็นนักลงทุนต่างชาติสำหรับตลาดหุ้นจีนนะครับเพราะฉะนั้นการเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่โดยตรงนั้นทำไม่ได้แต่กองทุนรวมที่เป็นเครื่องมือที่สามารถเข้าถึงการลงทุนในตลาดหุ้นจีนได้ครับ โดยมีตั้งแต่การลงทุนแบบในกองทุน ETF ที่มุ่งสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับดัชนีตลาดหุ้นจีนหรือกองทุนรวมที่ลงทุนเชิงรุก Active Fund ก็เป็นอีกทางเลือกยิ่งถ้ากองทุนนั้นเลือกธีมการลงทุนและเลือกหุ้นรายตัวถูกต้องก็จะยิ่งสร้างผลตอบแทนที่ดีในภาวะที่ตลาดหุ้นผันผวนซึ่งแต่ละแบบนั้นก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแต่ยังไงก่อนจะตัดสินใจเลือกการลงทุนรูปแบบไหนนั้นก็ต้องศึกษาอย่างละเอียดถ้ามั่นใจว่าเป็นการลงทุนในรูปแบบที่ชอบก็จะได้ลงทุนอย่างสบายใจและได้ผลตอบแทนที่พอใจอย่างแน่นอนครับ
เช่นเคยนะครับวันนี้กูรูที่จะมาให้ความรู้กับเรานะครับเราจะพูดคุยกันกับดร.สมจินต์ สอนไพศาลกรรมการผู้จัดการนะครับของบลจ.ฐานไทยหรือว่าทีม BM สวัสดีดร.ครับ
สวัสดีครับคุณบอย
วันนี้เราคุยกันเรื่องของจีนในช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นจีนปรับตัวขึ้นเยอะมากแล้วทางบลจ.ฐานไทยเองก็มีสินค้าเกี่ยวกับกองทุนหุ้นจีนออกมาขายอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่ครับอย่างปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยอย่างถ้าหากว่าเป็นพวก A50 ซึ่งเป็น
ครับ
หุ้นใหญ่ของจีนเนี่ยก็ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นประมาณ ร่วมๆ100%
1 ปีที่ผ่านมาขึ้นเท่าตัว
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็
ครับ
ถ้าหากว่าเราพูดถึงจากต้นปีเนี่ยก็ไปละ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
เพิ่ง4 เดือนเอง
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นที่มาของความสนใจของลูกค้าเยอะ
ครับ ครับ
เยอะมากนะครับแต่ว่านี้ผมก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วเวลาเราพูดถึง
ครับ
การตัดสินใจเข้าไปเลือกลงทุนเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
การดูข้อมูลในอดีตก็เป็นประโยชน์แต่อย่าให้ไอ้ข้อมูลในอดีตเนี่ยเป็นเพียงแหล่งเดียวของข้อมูลที่เราจะใช้ในการตัดสินใจ
ครับ ครับ
สิ่งที่สำคัญคือเราต้องมองไปข้างหน้ามากกว่า
ถูกต้องเลย
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือช่วงเวลาของผลตอบแทนที่ดีก็มีแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีช่วงเวลาของความผันผวนด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าใจว่าเวลาที่เราเข้าไปลงทุนแล้วเนี่ยเรื่องผลตอบแทนและความเสี่ยงเนี่ยมันเป็นของคู่กันแต่คนที่มีความเข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างดีก็จะสามารถอยู่กับมันได้และก็ได้ประโยชน์จากการลงทุนเหล่านั้นได้ดี
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
ทีนี้ พูดต่อนิดนึงว่าไอ้ตัว
ครับ
ความสนใจของกองหุ้นจีนเนี่ยสะท้อนได้จากช่วงที่ผ่านมาอย่างของเรา ที่เราก็มานำเสนอตลอดนะครับกอง
ครับ
Trigger กอง China Trigger Fund ที่เราเคยนำเสนอไว้เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนสงกรานต์ก็ Trigger ไปและเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ให้ผลตอบแทนคืนกับลูกค้าก็ได้ไป10กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้ครับ
แล้วก็เลยทำให้ลูกค้าสนใจเพิ่มเติมขึ้นมากเมื่อ
ครับ
ปลายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็มาพูดอีกใช่ไหมฮะ
ก็ขายอีก อืมครับผม
ว่าวันที่ 23 เราจะเริ่มขายปรากฏว่าวันที่
ครับ
23 คือวันพฤหัสที่แล้วเนี่ย
อ่าฮะ
พอเริ่มขายเนี่ยเต็ม 1,700 ล้านเนี่ยภายใน 2 ชั่วโมงครึ่ง
โอ้ขายหมดเลย
เพราะว่า ขายหมดเลยเพราะว่าลูกค้า
แสดงว่าฮอตฮิตมาก
ฮอตมากทีนี้เราก็เลยจะมาแนะนำลูกค้าครับว่าลูกค้าที่อาจจะผิดหวังในการซื้อในรอบที่แล้ว
ครับ
สามารถที่จะมีทางเลือกอื่นอีก
อืม
ก็คือว่าถึงแม้ Trigger Fund เราเต็มไปแล้วแต่เรามีกองอีกกองหนึ่งที่เป็น
ครับ
กองที่เราเรียกว่า TMB China Opportunity
อ่าฮะ
เราฟีดเงินเข้าไปในกองทุนหลักกองเดียวกันกับกอง Trigger ที่เรา จบไปแล้วเนี่ยนะครับก็คือกองทุนของ
ครับ
UBS China Opportunity Equity
อืมครับ
ซึ่งลูกค้าที่ยังสนใจหุ้นจีนเนี่ยก็สามารถเข้ามาลงทุนได้และลงทุนได้ทุกวัน
อืมครับ
นะครับ กองนี้เนี่ยก็หลักการของการลงทุนก็ แนวคิดเดียวกันก็คือว่า
ครับ
ลงทุนใน บริษัทที่ทาง fund เนี่ย fund managers เขามีความเชื่อว่าจะมีโอกาสของการเติบโตที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความสอดคล้องกับตัวการเปลี่ยนแปลงของประเทศการปฏิรูปประเทศต่างๆนะ
อ่าฮะ อืม เทรนด์เป็นยังไงแนวโน้มเป็นยังไงเขาก็ไปลงทุนบริษัทแบบนั้น
ใช่ ครับ ใช่ ซึ่งอย่างในกราฟที่คราวที่แล้วก็ให้ดูถึงขออนุญาตทวนนิดหนึ่งนะครับว่า
ครับ อ่าฮะ
ตัว เทรนด์ที่เขามองก็คือว่า
ครับ
ชนชั้นกลางจะมากขึ้น คนอยู่ในสังคมเมืองจะมากขึ้น เพราะฉะนั้นพวกการใช้
อ่าฮะ
IT ต่างๆเนี่ยก็จะมีมากขึ้นแล้วก็คนที่ร่ำรวยขึ้นก็จะสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น
ครับผม อ่าฮะ
แล้วก็ พอมีเด็กรุ่นใหม่เกิดขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับเขาก็จะสนใจเรื่อง
ครับ
consumption มากขึ้น
ครับผม
รวมทั้งเรื่อง education เพราะฉะนั้น IT healthcare แล้วก็ consumer discretionary เนี่ยเป็น sector หลักที่เขา overweight เป็นพิเศษแต่ในขณะเดียวกันเราต้องยอมรับว่า
อืม ครับ
sector อย่าง finance เนี่ยถึงแม้เขาจะ underweight นะครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็ยังเป็น sector ที่ใหญ่อยู่มีอยู่ไซส์
อ่าใช่ครับ
33%เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เชื่อว่าลักษณะของการคิดเชิงธีมแบบนี้เนี่ยเป็นการวิธีคิดที่ดีอันนี้ก็เป็นกองทุนที่น่าสนใจ
ครับผม อ่าฮะ ครับ
นะครับ
ลองยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าบริษัทที่เขามองว่าโอ้ทีมกำลังจะมาแนวโน้มกำลังจะสดใสเขาไปลงทุนอะไรได้
อืม ครับ ครับตัวอย่างบริษัทแรกผมถามพวกเราท่านผู้ชมดูก็ได้ครับว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนอกเหนือจากเวลาที่เราใช้ในการทำงานเนี่ยครับเราใช้เวลากับอะไรเยอะที่สุด
ครับ ครับ อ่าฮะ ผมนะครับก็ใช้เวลา
นะครับ
gadget ของผมครับแชทกับคนนู้นคนนี้คือเรามีโซเชียลของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลาเราติดต่อเนี่ยเราใช้แชทซึ่งในเมืองไทยเนี่ยที่ popular ที่สุดก็คือ Line
Line Application ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าในเมืองจีนที่ popular ที่สุดคือ WeChat ครับ
อ่าครับผม
ตอนนี้เนี่ย WeChat เนี่ยเขามีmonthly users เนี่ยประมาณ 500 ล้านล้านคนนะฮะที่เข้ามาใช้
โอ้ ครับ
นะครับแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดของเมืองจีนละ
ครับ 500ล้าน
นะครับ500 ล้าน แล้วบางคนก็อาจจะเห็นมีโฆษณาในเมืองไทยด้วย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
นะครับเขาพยายามโปรโมทไปต่างประเทศ
อืม
ส่วนตัว Qzone ที่อยู่ตรงกลางนี่นะครับ
ครับ
Qzone เนี่ยคือ Facebook ของจีนนั่นเอง
อืม
ในเมืองจีนเนี่ยเขาไม่ได้ให้คนใช้ Facebook เพราะฉะนั้น
อืม
Qzone จึงใหญ่มากที่นู่นและเป็นอันดับหนึ่ง
อืมครับ
แล้วตัวถัดไปก็คือตัว QQ
ครับ
อันนี้น่าสนใจมาก QQ เนี่ยเขาเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้คนที่ใช้ Facebook ใช้ Windows Talk ใช้
อ่าฮะ
Gtalk คุยกันได้
อืม
นะฮะ แล้วก็ดูจากรายได้ที่เขา ที่เห็นเนี่ยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ตัวกำไรของเขาเนี่ยเกือบเกือบ24,000
ครับ
หยวน
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็การเติบโตประมาณ 36% ใช่
24,000 ล้านอืม ครับผม
24,000 ล้านหยวนนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นหุ้นอันดับหนึ่ง
อันนี้คือเทรนด์ชัดเจนตราบใดคนยังแชทกันบริษัทนี้กำไรแน่อ่ะ
ของ MSCI China ครับ ครับ ตัวถัดไปครับ TAL Education
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นบริษัทซึ่งไม่ได้อยู่ใน MSCI นะแต่เขาก็ลงทุน
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ TAL Education เนี่ยทำเรื่อง การสอนเนี่ยฮะสอนกวดวิชาสอนอะไรต่างๆเขามีทั้ง
อ๋อ
small class แล้วเขาเพิ่งเริ่มไอ้ตัว one on one
ครับ
class ด้วย แล้วก็มีพวกออนไลน์ เพราะฉะนั้นรายได้เขาก็เติบโตดี
อืม
นะครับ นี่ก็เป็นบริษัทเล็กๆ แล้วก็เป็น
ครับ
non benchmark แม้นสองตัวอย่างที่ผมยกเนี่ย บริษัทหนึ่งนี่ใหญ่ที่สุดใน MSCI China อีกบริษัทหนึ่งไม่ได้อยู่ใน
ครับ
MSCI China แต่ทั้งสองอันเนี้ยอยู่ในธีมของเขาเพราะนั้นเขาลงทุน
ครับ เขาเลือกธีมไม่ได้ดูจากไซส์
ครับ ใช่ใช่
ครับ แล้วตอนนี้คำถามที่ดรพูดไว้เมื่อสักครู่นี้สนใจมากคือ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยอดีตโดดเด่นมากเติบโตเยอะแล้วอนาคตมันยังคงดีอยู่ไหมฮะ
อืมอืม อืม ครับผม ผมเองเนี่ยเชื่อว่าบริษัทเหล่านี้จะยังคงเติบโต ประเทศจีนยังคงเติบโตนะครับแต่มุมมองที่สำคัญก็คือแล้วราคาแพงไปแล้วหรือยัง
ครับ ใช่ครับ นั่นน่ะสิ
นะครับผมจะให้ดู valuation sheet อันหนึ่งนะครับ ก็คือว่าในช่วงที่ผ่านในขณะนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเราดูเป็นดัชนีนะครับ MSCI China เปรียบกับเซ็ตก็ได้นะครับ PE ของปีนี้เนี่ยอยู่ที่
อ่าฮะ
12 เท่ากว่า
ครับ
ของไทยเซ็ตเนี่ยประมาณ 15 เท่ากว่า
เราแพงกว่า
ของเมืองนอกนี่ก็แพงไปเลยนะครับตัว
อืม
earning yield gap คือว่า ตัว earning yield ของหุ้นเทียบกับ bond yield เนี่ยก็ 4%กว่า
ครับ
ซึ่งก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ dividend yield ประมาณ
เยอะ อืม
2%เศษ
ครับ
ROE ของบริษัทเขาเกือบเกือบ 15%ซึ่งถือว่าไม่เลว
อืม
นั้นผมมองว่าสำหรับการลงทุน ซึ่งอันเนี้ย
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการก็คือผมจัดเป็นทับหน้า
อืม
ทับหน้าก็คือส่วนที่เราใช้เป็น wealth builder สร้างความมั่งคั่ง
ครับ
ในระยะยาว
ครับ
เงินที่เข้ามาควรจะเป็นเงินที่ตั้งใจลงทุนสัก 5 ปี 7 ปีขึ้นไปให้ได้ 1 business cycle
อืม ครับ
อย่างเงี้ยผมว่าลงทุนได้
แล้วถ้าใครที่สนใจอาจจะพลาด
นะครับ
Trigger Fund ซื้อไม่ทัน
อืม
ถ้ายังสนใจกองนี้ทำยังไงดีครับ
ครับ สามารถติดต่อไปได้ที่ TMB นะครับ ธนาคาร TMB ทุกสาขา แล้วก็รวมทั้งสามารถโทรไปที่ call center ของเราที่ 1725 ครับ TMB China Opportunity Fund
ครับ อืม
ครับ แล้วก็ลองศึกษาข้อมูลแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับ
ดีเลยครับตอนนี้โอกาสในการลงทุนเปิดกว้างมากเราสามารถลงทุนในต่างประเทศผ่านกองทุนรวมได้ก็ลองติดต่อไปที่1725นะครับวันนี้ขอบคุณดร.มากเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวมีประเด็นเรื่องของการลงทุนในตราสารอนุพันธ์มาฝากกันเดี๋ยวมาติดตามครับ